จ้า พ่อช่างคมสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
โอ้ มัก 7 เข้า 7 อีหลีเนาะ
ครับผม
ถ้าผู้ใดรูด 7 ท่านผู้ชมคะ บาดนี้ถ้าสมมุติว่าพ่อช่างคมบ่มักตัวใดรูดไว้โลดเด้อ บ่ผิดหวังมาแล้ว มึงดู งวดก่อนนั่นก็ว่า 5 กับเข้าทั้งสามตัว งวดก่อนนั่น อ้าว เนาะ เลขตัวเก่ามาออกเนาะ เที่ยวก่อนออก 6753 เอ้ย 7653 เที่ยวนี้ออก 6753 โอ้ย มันเอาเลขของวันที่ 7 มาออก พี่น้องขา
ครับผม
โอ้ บ่เป็นหยัง ไปต่อเนาะค่ะ พ่อช่างคมเนาะ
ครับผม
ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาวันพุธที่ 14 มกราคม 2569 วิ่งรูดตัวใดเนาะค่ะ
8 กับ 9 ครับผม
8 กับ 9 เลขติด
2 3 4
2 3 4
ครับผม
จับคู่บนล่าง
82
82
83
83
84
84
92
92
93
93
94
94
สามตัว 094
094
592
592
ไอ้กันเบิ้ลคือเก่าแล้วครับ 88 99
กันเบิ้ล 88 99
ครับผม เลขวิ่งเน้น 9 ครับ
เลขวิ่งเน้นไปที่ 9 นะคะ
สองตัวกับ 92 กับ 94
92 กับ 94
ครับผม สามตัวกับ 094
094
ครับผม
อีกสูตรหนึ่งเหรอคะ สูตรสอง
4 กับ 5 ครับผม
วิ่งรูด เสียงหมาน้อยบ่คะ
ครับผม
วิ่งรูดที่ 4 กับ 5 บ่คะ
ครับ
4 กับ 5
ครับผม
เลขติด
8 9 0
8 9 0
ครับผม
48 49 40 เที่ยวนี้มักตัวใดคะ
5 ครับผม เพราะว่า 5 มา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดแล้ว 5
โอ้
ต้องวิ่ง 5 ละติ 5 นี่
เอาท่านผู้ชมค่ะ พ่อช่างคมชอบ 5 นะคะ
ครับผม
ชอบ 5
จะชนกันที่ 48 49
เออ ชนกัน ชนกันอยู่เนาะแถวนี้เนาะ
ครับ ก็ชนมาสองงวดแล้ว
ชนไปที่ 48 49 นะคะ ชนกันแล้วสิมาบ่ บ่รู้นะคะ
ครับผม
ตัวเลขแนวทางประมาณนี้ พ่อช่างคมชอบ 5 เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ จำไว้เลย
ครับ ตัว 4 กับ 5 นี่แหละ สูตรที่ 6 กับ 7 เมื่อกี้
ค่ะ กอดข้อกันมาเสยเนาะ
ครับผม
เอา ขออนุญาตทบทวนตัวเลขค่ะพ่อช่างคม
ครับผม
ค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมวันที่ 14 วันพุธที่ 14 มกราคม 2569 นะคะ ลาวพัฒนาพ่อช่างคมให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 9 เน้นที่ 9 เลขติด 2 3 4 จับคู่ก็จะได้หกชุดนะคะ มี 82 83 84 92 93 94 ชุดสามตัว 094 592 กันเบิ้ล 88 99 พ่อช่างคมเน้นให้ที่ 92 กับ 94 เลขสามตัวเน้นให้ที่ 094 นะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่ง อีกสูตรหนึ่ง สูตรที่สองที่เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้สูตรนี้เดินดี แต่ว่าเป็นพ่อช่างคมเอาสูตรประจำลง แต่ว่าตัวนี้เอามาฝากซื่อๆ 4 กับ 5 นะคะ พ่อช่างคมมัก 5 พี่น้อง มัก 5 เพราะฉะนั้นรูด 5 ไว้เลย เลขติดก็คือ 890 ชุดจับคู่ 48 58 49 59 40 50 เอาพิจารณาเอาตามนี้นะคะ พ่อช่างคมมีหยังเว้ากับแฟนคลับ FC บ่
ครับผม สำหรับสูตรที่สองนี่ จะจับข้ามทวีปได้แค่ 57
โอ้
จับใส่ตัวหน้าเลย 7 กับ 2
57
57 52
57 52
ครับผม ถ้าจับข้ามทวีป เบิ้ลข้ามทวีปเด้ผม
<laughs>
สำหรับผู้ชอบ 5 เพราะว่า 5 ก็มาสี่งวดติดแล้ว
แม่นค่ะ
ครับผม มาติดตลอดเลย
5 แม่นอีหลี 53 05 53 45โอ้มาหลายเที่ยวแล้วเนาะ
ครับผม
อืม
เพิ่นได้มาตลอดตัวตามสังเกต
ค่ะ
แต่ว่างวดที่หาที่มาหรือบ่มาก็บ่ฮู้คือกันครับผมสำหรับตัวที่ผมรักผมชอบสูตร2นี่
ค่ะ
ไอ้ สำหรับสูตร ที่ผมเอาลงนี่ผมชอบไปที่82
82อืม
ว่า72 72ตัวหน้าผมว่า2กับ7นี่ อาจจะเดินมา ผมก็เลยจับไปที่2ชอบ2
2กับ7อาจสิมาให้เห็นแม่นบ่
ครับผมจับใส่หางเลยครับผมสำหรับผู้ ที่คำนวณบ่เป็น
อืม
ที่72ใส่753อ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
จับมา กับ2นี่มาจับใส่เลยครับ ตามผมสังเกตอยู่นี่ห้วย
โอ้เออแม่นอีหลีเว้ย
เห็นว่า300กับมา905อันก้อนกับ007 653อ่ะ205
โอ้จับมาใส่ศูนย์เลยเนาะ
จับศูนย์ขามมาใส่ทวีปตัวนี่รถ
อืม
ใส่3ตัวนี่ก็753
อืม เที่ยวนี้ก็จับหามาใส่7กับ2ได้เลยแม่นบ่
ครับผม
โอ้เอาท่านผู้ชมค่ะเทคนิคเทคโนเคล็ดลับของพ่อช่างคมบอกเรา
เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆสำหรับ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ผู้มักเลขสูตร แต่ว่าลงไปก็ตามคำนวณ
ค่ะ
ครับผมอันนี้คือสูตรเทคนิคของผม
ค่ะ
คือบอก FC ไป ถ้าเพิ่น มักคาเพิ่นฟัง เวลาคุยกัน
ค่ะ
ครับผม ผมก็บอกทุกกันคนละครับสำหรับผู้เฒ่าแฟนคลับผมอยู่นั่งบ่ได้ออกคลิปสินะ
โอ้
ผมบุกตัวให้แล้วก็จับขาดทวีปไปเลย
โอ้
ถ้าผิดก็บ่เกินงวดดอกนะอันจับข้ามทวีป
ประมาณนี้เนาะ
เพราะครับเพราะว่าลาวเพิ่นก็สมชื่อเพิ่นล่ะ
เออเพิ่นสิพัฒนาเพิ่นสิ มีเทคนิคเทคโนของเพิ่น
ครับผม ผมมาจับง่ายกว่าไทยพุ่นตัว
โอ้พ่อช่างคมว่าจับง่ายกว่าไทยติ
ครับผมสำหรับผู้
โอ้
เพราะว่าจับลงจับสูตรลงนี่ยากยากอยู่แต่จับบอกนี่ไว้
ค่ะ
ง่ายอยู่
ค่ะ
มันหักบ่อยู่นำสูตรบัด
มันบ่อยู่นำสูตร เดี๋ยวบ่เป็นหยัง เฮาก็บอกเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันเป็นไปได้อยู่
ครับผม
จ้า
เพราะว่าสถิตินี่ผมต้องมีกันทุกคน เขียนไว้ทุกคน
ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ แต่เคล็ดลับก็เท่านี้แหละครับผม
ค่ะ เอา ขอกราบขอบพระคุณพ่อช่างคมหลายๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมา แล้วก็บอกเคล็ดลับดีๆ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮาที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ นี่คือเทคนิคเคล็ดลับ เป็นเคล็ดลับของพ่อช่างคมนะคะ เพิ่นบ่กัก เพิ่นบ่เก็บ เพิ่นบอกพ่อแม่พี่น้องเฮาแบ่งปันได้กุศลผลบุญพร้อมนะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อช่างคมก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดานะคะ
ครับผม
จ้ะ มีเอฟซีเพิ่นว่าอยากเลี้ยงกาแฟพ่อช่างคมที่เพิ่นบอกนิดๆหน่อยๆ บอกเคล็ดลับนั่นนี่โน่น เอาท่านผู้ชมค่ะ เลี้ยงกาแฟพ่อช่างคมได้เด้อ 020079220282 ธ.ก.ส. นายทองพูน ค้ำคูณนะคะ เอาเลี้ยงกาแฟ ดูแล แบ่งปันน้ำใจบูชาครูกันเนาะค่ะเนาะ
รัฐบาลไทยฝันแล้วเด้อครับ
โอ้ บ่ เดี๋ยวสิโทรหาอีกเทื่อนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
ครับผมจะจับเพื่อนให้มาด้วย
จ้า โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม